นี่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 นั่นโอ้ <laughs> เย่เย่ ว้าเดี๋ยวตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ว้าไข่ ว้าไข่ยังอันนี้
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาวมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องฮอดฤดูเฮ็ดไร่นาก็ออกมา ดำไร่ไถนาสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องบรรยากาศดีๆเย็นๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ พักผ่อนขึ้นมาแต่ลกกา
สบายดี สบายดีพี่น้อง
ไปดีลูกไปดีอันนั้นก็ไปดี <laughs> มื้อนี้ยังมีแดดจักหน่อยสมิง พอแล้วขึ้นมาขึ้นมา มันบ่มีน้ำมันมันแห้งมันละสิลกกาหลายก็ยังบ่มีบ่อนดำขึ้นมา พอแล้ว ขึ้นมาก่อนมา <laughs> อานนท์
กินมักง่ายสิลูก
อานนท์อยู่คนเดียวแล้วจังได๋ไผก็ลงดำนานะ
เจ้าอยู่ผู้เดียวลูกเด้อเลี้ยงควาย
อีพ่อเพิ่นก็ไถนาอีพ่อเพิ่นขันนา อานนท์อยู่คนเดียวลูกเด้อ
เจ้าเลี้ยงควายเด้อลูกเด้อ
ขึ้นมาพักผ่อนก่อน
สบายดีพี่น้อง
ลกกาหลายก็ยังบ่มีบ่อนดำพี่น้องเบิ่งมาอีพ่อข้าก็ยังบ่มีน้ำเลยไปขี้ตมอยู่
แม่นสิโลกาเลย
ดำนาขี้ตมแล้วบ่มีน้ำ
น้ำบกอ่ะ โอ้ อ่ะ ฮะ
ฮ้อนบ่
ฮ้อน
มื้อนี้ผัดแดดเนาะ
อยู่ในพวกพวกขาดแล้วบ่
ระหว่างที่ถ่ายพ่อเพิ่นคาดหน้าก็มาเลาะหาเก็บหอยเก็บกระปูก่อน นี่ นี่ จึ๊บนี่กระปูนาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ปลานะพี่ลาพี่พี่พี่สองตัว เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ นี่ หอย ไม่ใช่เลย ว่าหลายซะละ เฮ้เฮ้เฮ้ หลายเลย โอ้แม่นมาเลยนี่ นี่ นี่ก็แม่นอ่าตัวหลายแท้ อะ โอ้หลายเลยเด้กระปูละ นี่ หอยหลายเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ว่าได้สองตัวเลย ไปยัง
ปลาคอน้อยปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งยังบ่ได้ฉัน
เออ
ปลาเค็งตัวนี้
มาสิบสี่คู่ ตัวเป็นไงเนาะใหญ่เติบสำนี่
โอ้ใหญ่เติบตัวนี้ปลาเค็งตัวนี้
ตัวเดียวแล้วก็ไปเค็งตัวหนึ่ง อ่านไปแล้ว
ฮะ
นี่นี่
เจ๊บอกกุ้งนั่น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  โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งป้าป้า <laughs>
ไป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 เดี๋ยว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 
โอ้ยไปแล้วบ่จัก แถวนี้นี่เขาเห็นวังนี่ เห็นบ่โอ้
เดี๋ยวตัวหนึ่งอ่า
โอ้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 
นั่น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 
นี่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 นั่นโอ้
เอ้ ย
เย่เย่
ขึ้นมาก่อน
ว้าเดี๋ยวตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ที่ที่มันห้อยอยู่นี่เด้
ว้าเดี๋ยวปลาคอ
อ่านั่น ก็ต้องไป
ปลาคอปลาคอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยแม่ขึ้นเลย
ได้ตัวเดียวนี่ก็พอแล้วนะ
สิไปได้เจ้านี่ บ่ไปบ่สักกูเลย
เฮ้ย
มาจะขึ้นไว้เสียงเนาะ เอ๊ะอยู่นี่ ฮะ
เอาไว้ต้ม
เอาขึ้นไว้เสียงกันป่ะใช่ไหม
ไปไป
น้องลายนะป่านี่นี่
เนี่ย โตเป็นไงเนี่ยไปเราไปเก็บต่อ
ไป
น้ำจะได้ป้าหอยหลายใช่ไหม
ยังยังว่าละลายหนึ่งได้
หอยกระไรไปเลยนะแม่ โอ้
ออกรถหอยนะ
ป้า
ต้มจำแจ่วหมองนางเนาะ
โอ้ คู่ตัวนี้มันตื้นแล้วกระปูมันลักออก
ปูไตเอาเบิด
ได้ไปแล้ว
ใช่โอ้ ใส่ตัวหอยตัวนี้เนาะ
<laughs> อีพ่อได้ตัวหนึ่งอีกเลย
ใครใครจะบ่ไป <laughs> ไปโยนปลาไปทางไหน
<laughs> ให้นี้นำหลายปลาก็เลยหลาย หอยก็หลายทั้งกระปูนำได้หลายเติมบ่บ่กุ้ง
ได้หลายเยอะ
ป้าได้อยู่บ่ป้า
แล้วกระปู
<laughs> ได้ไปเลยนะ
หลักไข่นะว่าที่หลักกระปูจอมมาใส่ นี่เดี๋ยวปลาคอลายตัวจะได้
อืม
ปลาคอสองสามตัวได้ไปแยกอยู่เทิงครับตากับเอาตากระปูเราไปใส่
ป้านหอย เกือบเต็มคูน้อยพี่น้อง เดบืนออกแล้วได้ล่ะได้ออกแล้วบ่กุ้งนี่
ไป
เดเดออกเลย กระปูนี่ก็
ไป
ทอดกรอบๆก็แซ่บกินกับตำบักหุ่ง กระปูนานี่ของหมักเลย ก็จะเนาะ
ล่างเนาะ
<laughs> ควาย
มันมาไม่ทันเลย
มาพี่กับพ่อควายนอนอยู่ในน้ำ
เออจะถีบก็เสร็จแล้ว
ได้สิขึ้นแล้วได้ตื่นเฮาเลย อืม นั่น
อ้าวหอยหลาย
มามาห้องกันนะ
ยังมีอยู่ล่ะหอย
หลายเลยของ
อ๋อในคลองแห่งหลาย
โอ้กระปูเนาะ
ล้างแล้วแล้วเนาะ แม่อันหอยพี่น้อง
ปลาคอเขา
ปลา
ตัวเป็นไงเนาะ ต้มส้มหรือว่าปิ้งแฮนนเนาะ
อืม แม่นแม่นปลาคอ
อ่ะขึ้นไปครับนะ
กระปู
ขึ้นไปเก็บล่างอยู่เทิงคนแหละมันสิไป
มีหอย ไป
นนท์
ล้างแล้วเลย <laughs> มาเบิ่งเด้อลูกมาเบิ่งเด้อปลา
ไปปลาลูก ปลา คอ
นะ
ปลาคอปลาคอเดี๋ยวลูกปลาคอใหญ่
ดีใจ ปลาหยังลูกปลาหยัง
กระปู
อืมปูปู
กระปูนา <laughs> กระปูนาบ่จุ๊บนะจุ๊บนะ
<laughs>
อือหือหอมดี
อันยังนี่ลูกนี่ได้นี่ยังนี่
ดีใจแหละ
ยังนี่
กุ้งอันนี้
ตัวยังนี่
ตัวหยังลูกตัวหยัง
กุ้ง อันนี้กุ้งลูกกุ้งนี่
ปู
ปูอันนี้อันนี้ไง
กินบ่แม่จีให้
เนี่ยนี่ หอยลูกหอย หอย
<laughs>
จีหอยจี
จี <laughs> จีหอยเลย
จีหอย
ให้จีหอยมา
จะได้แม่เส้นให้แม่จีให้
ปีกอันนี้ฮะนนท์เดี๋ยวปลาคอน้อยนี่ ปลาคอใหญ่เอาไว้ต้มส้มได้ปลาหลายอยู่นะ สามสี่ตัวนะ
โตจับบ่ได้ก็หลายโตอยู่เนาะ
เฮ็ดได้กินอะไร
ฮะ
ทำอะไรกินมันนี่
ตำหุ่ง
ตำหุง
สุกหรือไม่
อ๋อส่วนไม่หรือว่าต้มต้มหอยปะ
มันจะได้ขายขี่
มันหาที่เราค้างก้อนมือเนาะ
ต้มอันนี้สิต้มปลาคอต้มสมละ
เออต้มปลาคอแม่นนะ
ต้มหอนเนาะกินบ่นั้น
นนท์เฮ็ดหยัง
ต้องมาสั่นแต่ก็มี
น้องอนนท์กำลังล้างปลาอยู่ <laughs>
ป้าก็เลยจะมาช่วย
เป็นได้ล้างปลา
นอน นี่
เรื่องที่คิดก่อนบ่มีน้ำใส่เลย หอยแขกกันเลย ไอ้นนท์ ตำมักลูกบ่หรือตำมักอะไรอย่างตำมัก
ตำ
ตำมักแล้วก็
เมื่อวานนี้ ว่านนี้กินตำมักต้องวันนี้สิ กินตำมักลุง
ตำมักลูก
มักลุงนอนกินบ่ตำมักลุง
อานนท์พาเอิญตำมักลูกบัวตำมักลูกบ่ลูก
ตำมักลุง ตำมักต้อง
ตำยังลูก แซ่บบ่ลูก
เอาเกลือใส่
อร่อยมากๆบ่อันนี้เอาเอา
แซ่บบ่แซ่บบ่ น้องนั่น หึกินบ่ นี่
กัดลูก
อืม
กินลูกกินกินแซ่บอร่อย
แซ่บ
ปูน อานนท์มักอะไรกระปูนี่
หมักสุดใจแล้ว
อืม
อร่อยบ่ลูก อร่อยอยู่สิ อร่อย หืม
อร่อยมาก ไปด้วย
นั่นนั่นตบมือตบมือ ตบมือ
ฟ้อนลูกฟ้อนฟ้อนฟ้อนเต้นเต้นเอาวันนี้เอา
เต้นเด้อ ให้น้อยๆเด้อเต้นเด้อเต้นเด้อลูกหมอลำมาเลย อ่า ใจเด้อ ออกไปเด้อ
อืม ผักเกษตร
อ้าวแม่ไปเอามาใส่ไหม
เจ็บอยู่น้องเลยนะ
อืม
ผักเกษตรกิน
เอาไปกินกับตำบักหุ่ง
กับตำบักหุ่งไม่ได้เอาผักมาแต่เฮือน
ผักเกษตรนี่แม่เก็บมาพอดีกินกับตำบักหุ่งจ้ะนะ
มีแต่อยากอ่อนๆเนาะ
อืมอ่อนๆพี่น้องเอ้ยตำป่าเด้อเนาะ เนาะตำป่า ต้มส้มปลาคอหักกันแล้วเลยเด้อพี่น้องบัดนี้มาโตสุกเลยหอมห่วยๆอ่ะใส่ผักขะแยงลงไป บ่ได้ใส่หมกเผ็ดอยากให้น้องนนท์เพิ่นกินนำ
เพิ่นมากินต้มปลาคอ
อ่าโต ต้มส้มปลาคอใหญ่พี่น้องแล้วเลย
ใส่ผักขะแยงหอมๆแล้วก็ซิมเบิ่งก็แล้วเลยพี่น้อง
เป็นอย่างสุด
มื้อวานนี่ตำมักต้องมื้อนี้ตำมักหุ่งพี่น้อง เอาเผ็ดๆใช่ไหม
เอาแบบ
เอาจวดจ้าดมื้อนี้
จัดจานเนาะ
แซ่บๆ
เชื่อไม่ใช่ไม่ติดตามมันคิดเอง เป็นอย่างนั้นนะ อืม วาง หอยร้ายก็น่าจะแบบ จะไป ของไพ่หัน ของแม่นั่น ของไพ่ ของนนท์บ้า แซ่บบ่
อืมตำบักหุ่งใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้ปาโต
แพงเพาะบ่แพงบ่เพาะ อ่านุ่นบ่แพงเพาะอื้อ
อืม
แซ่บๆอีกแล้วบัดนี้
แพงบ่เพาะนั่น นั่น
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
เบิ่งก่อน มันเลยเลาะไว้อะไรน่ะมันต้องแห้งไว้อะไร
พอดีเลยว่ะ ดีดี
กระโปงก็ขนาด กระโปงเก็บไปให้เวียดนะเก็บเนาะ
เดี๋ยวจะหาเก็บหลายๆเอา
อย่าแต่มันส้ม อยากหรือต่ำไก่ไผ่เบิ่งเบิ่ง ไปปากคอนะให้ไผ่ก่อให้อนนท์เบ้อเฮ้ยปากคอนี่
มาตำบักหุ่งมาแล้ว
หนูพูดแล้วลูก
ให้อนนท์เบ้อปากคอใหญ่นี่เบ้อ
อ้าว
แล้วแล้วของกินเที่ยงเฮา
อืม
ต้มปลาคอใหญ่ต้มส้มปลาคอใหญ่แล้วก็ซุปหน่อไม้แล้วก็ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องกินกับผักเกษตรแล้วก็กระปูสดๆพี่น้องกระปูนามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนมากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้อง
ปลาปะ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้าวแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
อ่านางไก่อนนท์แล้ว
กินข้าวตอนเที่ยง
ไอ้นนท์มา
นางไก่อนนท์แล้ว
มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้ ต้มปลาคอตำบักหุ่งไข่ปลา
เดี๋ยวจะมา มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง
ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งเพชรเด้อมาแซ่บ
เอาสุดยอดเลย
เด้อ
ไปมังหงใส่กระปูไหม
เผ็ด เผ็ดจดจัดเลย
ใส่ปอบบ่เนี่ย
มาตำบักหุ่งลูกให้พ่อกิน
เดี๋ยวจะเอากระปูคุยจากบาทเด้อ
อ่ะก็แม่ เอาปูบ่เบิ่งแม่เอาปู
จักเนอะป่า
เอาปูเอาปูปูซุปให้เยอะ
นี่แม่เอาปูให้นี่อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะปูปูปูเอาบ่ปลาต้มปลาบ่ ต้มปลาคอ
ปลาไข่มัน
อืม
ปลาไข่ยังอันนี้
ปลา ไข่ปลาลูกเอ้ย
โอ้ไข่ปลาคอใหญ่เว้ย
อืม ขอเริ่มใหม่
นี่ให้เนี่ยให้คือร้ายป่านะ
อืม
หลาย
อืม ไข่ปลาคอนี่ให้ไผ่เด้
อืม
เอาให้ฝรั่งโคกเอา นนกินไหมลูกไข่ปลาฮะ
คนมา
เดี๋ยวบนตัวเราบอกว่า
ครบแล้วครบแล้ว
กินตับใหญ่กว่าเด้อ
ไม่ใส่อันนี้รส อืม
เราเกลือยำยาง
อืม
แซ่บละไข่ใหญ่ๆละ
มา
อืมแซ่บแซ่บอร่อยมาก
ฮะไข่เด้อลูก
ๆอืม นึกกินเอง
เองบ่
กินลูกกิน
ไข่ป้า
ไข่ปลา เจ้าหน่ะลงงมนะลูกเด้อ
เองก็ตุยตุย
โอ้อานนท์ได้กินไข่ปลาคอได้บ่นี่มัมมัมลูก
อืม เอาเลย
ไข่ปลาคอนะ
อ่ะมามา
อ้ำอ้ำนี่
โอ
เฮ็ด้ งับอืมแซ่บบ่ลูก
อื มสดน้ำก่อนนะ
แซ่บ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 
เจ็บปะ
เดี๋ยวได้โอเคเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวได้ตำอันนี้เฮา
จวดจ้าด
สิหมดราคาดีพี่น้องเอ้ย
เผ็ดแต่แซ่บ
บ่เมื่อกี้พอไอ้แม่ให้แต่งให้แต่ละทางนี้
ต้มส้มปลากินกับตำหุ่งแซ่บ
ขางเนาะเผ็ดๆจังหน่อย
ใส่ผักกระแยง ใส่ผักกระแยงเด้อ
ปลาขยอ่อนๆอีก
อืม
อืม
หอม
เป็นจังได๋พี่น้องบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนากินข้าวอยู่ไร่อยู่นาถ้าได้กินแบบนี้คู่มื้อนี่มีความสุขขนาดเลย
คือบ่เมืองยามดำนา
ต้มปลาขอ อืม
คือยามเกี่ยวเขาวกินผักกินกินผักกระแยง
ยอดเลย
เนาะ
เผ็ดเวียกเมื่อยจะกินของแซ่บๆกับมีแห้งเลยพี่น้อง
ต้มปลาคอใหญ่ตัวใหญ่ๆพี่น้องคือว่าสุดยอดเลยชีวิต
นนท์ไม่มาสนใจเอาหอมมันก็ไปเลย
มีเขียวเอ้ยเขียวใบแปลกลงมานะฮัน
ขึ้นมาโลดดองมาโลด
ตากทำตากคนอยู่
ดองมาดองมาจับไปฉัน อยู่ดีได้ตกหานเลย
เดี๋ยวไว้เจ้าก็ไล่น้ำไปแล้วก็
นอนเป็นนอน
ไปเลยซื่อๆแล้วก็ไป
นอนว่าได้นอนแบบได้
กินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันพักผ่อนเด้อไม่บ่แม่นว่าสิมาหาผมงอกอยู่นี่ <laughs> พากันนอนพักผ่อนจะได้ลงนะ
หาผมงอกก่อน
สมิงยังบ่อิ่มบ่สมิง
ว่าใบสิ่งไก่ให้น้องนอ้นเพิ่นยังกินอยู่
โอ ปอนปอนอนนท์ปอนอนนท์ก็นอนอยู่กับ
ไปนอนเล่นในพอก่อน
นอนกับปู่
น้อยบ่ายหนึ่งจังสีลงเนาะพักผ่อนก่อน
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อ
หลับตาหลับตานอนนอน
ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง
นอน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 หลับตา
ฝากช่องลูกสาวลูกชายเด้อพี่น้องเด้อ
ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเพื่อจะได้เป็นค่าขนมให้น้องอานนท์เนาะแล้วก็คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนแต่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดจนจบคลิปพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายด
สบายดีี